อืม เบื่อแฟน อยากจะบอกเลิก จะทำยังไงดีครับ
สวัสดีครับ และคู่มือมนุษย์ในวันนี้จะนำเสนอตอนวิธีบอกเลิก จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
แนน พี่ไปดูดวงมา หมอกิจแก confirm ว่าดวงชะตาเรานั้นไม่คู่ควรกันนะ
อะ
พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ
ฮะ
แนน เราเข้ากันไม่ได้ เราเลิกกันเถอะนะ
เข้าเข้าไม่ได้อะไรกันพี่ เมื่อคืนยังเข้าอยู่เลย เข้าเข้าออกออกด้วย เข้าตั้งหลายทีด้วย
ไม่ใช่เข้าอย่างนั้น แนน
หืม
เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ของพี่ เขาไม่ให้เราคบกัน เขาไม่ให้พี่มาเกือกกลัวกับผู้หญิงอย่างเธอ เราเลิกกันเถอะ แนน ดูแขน ดูขา
ฮะ
ดูพุงของเธอสิ พี่ไม่ชอบคนอ้วน ผอมเมื่อไหร่แล้วค่อยมาว่ากัน ตอนนี้เราเลิกกันเถอะ
ฮะ
แนน พี่นราวุธคิดว่าเราห่างกันสักพักเถอะนะ พี่อยากอยู่กับตัวเองมากกว่า ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก ให้เธอไปรักคนอื่นมากกว่า หญิงต้อย พี่ลืมความสวยของต้อยไม่ได้จริงๆ
ดูอะไรอยู่อะพี่
แนน พี่ลืมแฟนเก่าของพี่ไม่ได้ เราเลิกกันเถอะนะ
อีเนี่ยนะ
แนน
หืม
เดี๋ยวนี้พี่เข้า Facebook ของแนนแล้วไม่เห็นมากดไลค์เพลงปฏิวัติรักของพี่เลย
อ้าว
มัวแต่ไปแชร์เอมิเนียมไทมิเนียมของคนอื่นอยู่ได้
อ้าว
รูปโปรไฟล์ก็ไม่เห็นลงรูปขี้ของเราเลย
รูปคู่พี่ก็
งั้นเราเลิกกันเถอะนะ
อ้าวอ้าว
มีคนนั่งปะครับ
อ๋อไม่มีค่ะนั่งเลยค่ะ
ขอนั่งด้วยนะครับ
นั่งเลยค่ะ
น่ารักเลยขอถ่ายรูปด้วยนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แนน
อ้าว
เดี๋ยวนี้พี่ไม่อยู่ ถึงขั้นมาออกเดทกับผู้ชายอื่นเลยเหรอ
เปล่าไม่ใช
มี่ถ่ายลงถ่ายรูปด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
พี่ทนไม่ไหวแล้ว มึงเลิกกันเถอะ
อ้าว อ้าวไอพี่เอก
แนน
คะ
พี่มีอะไรจะบอกนะ ความจริงแล้วอ่ะพี่อ่ะชอบผู้ชาย
ฮะ
โดยเฉพาะคนนี้
ฮะ
ว้ายหล่อมากน่ากิน
อ้าว โอ้ อ้าวพี่เป็นไรอ่ะ
แนน พี่รักสุรามากกว่านาลี เชิญไปปี้ก่อนเลยเนอะ
ฮะ อ้าวพี่
แนนเธอมันแค่คนธรรมดาฉันน่ะมันดีเกินไปเราไม่คู่ควรกันหรอกเราเลิกกันเถอะ แนนพี่จะไปเรียนต่อกศนที่ฮอกวอตส์
ฮะ
อย่าเป็นตัวถ่วงชีวิตพี่เลยนะ
อ้าว
พี่ไปแล้วนะ
อ้าว เออ เฮ้ย
แนนเราเลิกกันเถอะ
ไม่เลิก
ถ้าไม่เลิกพี่จะทำร้ายตัวเองแล้วนะ
ไม่เลิก
เลิกยัง
ไม่
โอ้โห เลิกดีกว่านะ
ไม่เลิก
มันหนักทรมานแล้วนะเนี่ย
ไม่เลิก
เลิกเถอะ
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก
เลิกหน่อยนะ เลิกกันเถอะ
ไม่
โอ้ยไม่ไหวแล้ว แนน ที่ผ่านมาพี่อารมณ์ร้อนไปหน่อยพี่ไม่ได้อยากเลิกกับน้องแนนจริงๆหรอก เรามาปรับความเข้าใจกันเถอะมาเริ่มต้นกันใหม่ พี่รักน้องแนนมาก เรามาทำลูกกันเถอะนะ
ป้า
โจโจทำลูกทำลูกโจโจปลูกลูกปลูกลูกโจโจมีความสุขมีความสุขไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับกับวิธีบอกเลิกของพวกเราถ้าเพื่อนๆเคยใช้วิธีไหนหรือมีวิธีอื่นนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับฝากกดไลค์และกด subscribe ตรงนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับกดเลย และคลิปย้อนหลังของพวกเราครับสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ คลิปนี้พวกเราครับไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเลิกกันครับอยากให้ทุกคนรักกันเข้าใจกันแล้วรักกันไปนานๆครับผมคู่มือมนุษย์ตอนหน้าจะเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับโจโจรักกันรักกันโจโจไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืม
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>